จังหวัดอะไรอยู่แล้วไม่คัน
จังหวัด
อ้าวอ้าว
ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
อ้าวมึงไม่ถูกหรอก
จังหวัดจังหวัดอะไรอยู่แล้วไม่คันจังหวัด
อ้าวอะไรอยู่แล้วไม่คันเลือกมาสักอันเถอะน็อต
นครราชสีมา
อีสัตว์นี่
<laughs> ทำไมอ่ะ
ถูก
จริงเหรอ ถูกได้ไงอ่ะ
มันนครราชสีมา
อ๋อ ไอ้เหี้ยโอ้สุดยอดว่ะ
กูเลยถึงกับยืนขึ้นเลย
คือมันมี พนักงานเราไม่แน่ใจว่าเขาเป็นแบบชาวต่างชาติหรือเปล่านะเป็น feel แบบแรงงานต่างชาติอะไรเงี้ย เขาก็ทำงานอยู่แล้วเขาก็เราก็ไปสั่งของกับเขาเป็นอาหารอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า โอ้พี่ตัวจริงหล่อกว่าในคลิปมากเลยเราก็
มึงออกจีนๆนะ สรุปเป็นคนที่ไหน
<laughs> สำเนียงจะไม่ใช่อย่างนี้แต่กูพูดได้แค่แบบนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เราก็ถามเขาตะกี้พูดว่าอะไรนะ
เออ
เขาบอก พี่กูต้องพูดสำเนียงยังไงวะ
พี่
เพ่
เออ
ตัวจริงพี่หล่อกว่าในคลิปมากเลยมันไม่จริง มันไม่จริงนะกูพูดยังไงก็จริง
อ่ะไม่เป็นไร อ่ะเรานับว่าอะไรเป็นสำเนียงเขาเอ
มันก็พูดอย่างที่สองฮะอะไรนะ
อ มึงหลุดละ หลุดละ พี่
YuenDeaw สแตนอัพคอมเมดี้